หลายคนถามกันมาเยอะมากๆนะคะว่าทำไมฝ้าถึงหายยากจังทำไมพี่ถึงเป็นฝ้าอยู่ แล้วทำไมไม่หายสักทีหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาบอกถึงวงโคจรแล้วก็กระบวนการของการเกิดฝ้าและทำยังไงให้ฝ้าได้จางไวที่สุดนั่นเองค่ะ จะบอกเลยค่ะว่าสิ่งแรกนะคะ ฝ้าเราเนี่ยเกิดจากการผลิตของเม็ดสีที่ผิดปกติที่อยู่ภายใต้ผิวหนังเราเลยพูดง่ายๆ ตัวเขาจะเป็นเหมือนเซลล์ผิวที่คอยผลิตเม็ดสีผิวเพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยเป็นมะเร็งผิวหนังนั่นเองค่ะ นี่คือข้อดีนะคะ และตัวเม็ดสีตัวนี้ค่ะเขาชื่อว่าเมลาโนไซต์นั่นเองค่ะเขาจะเป็นตัวผลิตแล้วก็ส่งเม็ดสีขึ้นบน พอเขาส่งเม็ดสีขึ้นข้างบนเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะทำให้บริเวณที่เราเห็นต่างๆที่เป็นปื้นๆเป็นฝ้าหรือต่างๆเนี่ยค่ะ แสดงว่าเขาเกิดแบบว่าผลิตเยอะผิดปกติ ผิดปกติจากที่เคยผลิตนะคะ ก็อาจจะเป็นทั้งฮอร์โมนภายใน แล้วก็ภายนอกกระตุ้นเราขึ้นมานั่นเองค่ะ การที่เขาพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ พอเราอายุมากขึ้นคอลลาเจนลดน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ การผลัดเซลล์ผิวรอบต่างๆเนี่ยก็ช้าลงเลยทำให้รอยเนี่ยมันชัดขึ้นชัดขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นกลไกนะคะ และวันนี้นะคะข่าวดีนั่นก็คือครีมสกินแคร์ของเกาหลีตัวนี้นั่นเองค่ะ เขามีสารสกัดจาก Snow Lotus นะคะ และช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีผิวที่เป็นเมลาโนไซต์คอยส่งขึ้นส่งขึ้นส่งขึ้นผิดปกติเนี่ยค่ะ ให้เขาชะลอการผลิตนั่นเองค่ะ ตัวนี้ทำงานถึง สาม ขั้นตอนเลยทีเดียว พอทาเข้าไปเสร็จปุ๊บส่วนหนึ่งเขาจะซึมลงไปลึกด้านใน เขาจะให้ตัวเม็ดสีผิวของเราด้านในนะคะผลิตลดน้อยลงลดน้อยลง อีกส่วนหนึ่งเขาเก็บกักความชุ่มชื้น เก็บกักความชุ่มชื้นบนผิวหน้ามากกว่า แปด ชั่วโมงเลยทีเดียว ใครที่มีในเรื่องของแบบริ้วรอยเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เขาจะไปช่วยเก็บกักทำให้สารสกัดต่างๆอยู่บนผิวเราได้นานที่สุดนั่นเอง และส่วนที่สามที่เขาทำงานนั่นก็คือ ในการปกป้องในเรื่องของการเกิดฝ้าใหม่ต่างๆ ที่จะเข้ามาทำให้แบบว่าเนี่ยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เขาจะไปช่วยป้องกันรังสีอ่อนๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ฝ้าจะไม่ขึ้นใหม่ได้ต้องใช้ครีมกันแดดที่ได้ประสิทธิภาพนะคะ และต้องทาเป็นประจำ ถ้าใครอยากได้นะคะ ในเรื่องของสกินแคร์ของเกาหลีที่ดีๆตัวนี้ ยับยั้งการผลิตเม็ดสีผิวจากด้านในช่วยผิวขาวออร่านะคะหนึ่ง step หลังจากทานั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถคลิกลิงก์นี้ได้เลยค่ะ รีบด่วนเลยนะคะ มีทั้งของแถม มีทั้งเก็บปลายทาง มีทั้งแบบโอ้ตัดบัตรเครดิต มีบริการให้ทุกอย่างเลย ส่งฟรีด้วยนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นนี้รีบด่วนเลยค่ะ